สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเมียฝรั่งเล่าเรื่องจากชีวิตจริงค่ะ วันนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่แต่งงานกับผู้ชายที่ดีนะคะ แล้วก็หลังจากสามีตายชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปค่ะ เธอชื่อจันหอมนะคะ เธอแต่งงานกับสามีอยู่กินกันมาตั้งหลายปี ชีวิตของเธอนั้นก็ไม่เคยลำบาก เพราะว่าสามีของเธอรับราชการเป็นครูค่ะ จากตำแหน่งครูธรรมดานะคะ สามีของเธอก็ไต่เต้าเป็นผอ.ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง เธอก็ทำหน้าที่แม่บ้านนะคะ ทำหุงหาอาหารแล้วก็ทำงานบ้านงานเรือนทุกอย่างไม่ให้ขาดตกบกพร่องค่ะ จันหอมเป็นคนหน้าตาสวยนะคะ รูปร่างดี เป็นที่รักใคร่ของสามีมาก เขาจะเป็นสามีที่เอาใจใส่ภรรยามากนะคะ ไม่ว่าจะต้องการอะไรสามีก็จะจัดหามาให้เธอทุกอย่าง ทำให้ชีวิตในครอบครัวของเธอมีแต่ความสุขค่ะ สามีของเธอก็ดื่มเล็กๆน้อยๆแค่ในบ้านนะคะ เวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะที่เขาจะได้ดื่มนะคะ แล้วก็อยู่กับลูกเมีย สองสามีภรรยาใช้ชีวิตด้วยกันมาอย่างมีความสุขนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งสามีของเธอก็ได้รับอุบัติเหตุ เขาเดินทางไปประชุมนะคะ สัมมนาที่ต่างจังหวัดนะคะ พอกลับบ้านนะคะ ก็ประสบอุบัติเหตุระหว่างทางนะคะทำให้เขาต้องไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเดือนนะคะ และต่อมาก็เสียชีวิต จันหอมเสียใจมากนะคะ และลูกๆก็เสียใจมากด้วยเช่นกันค่ะ ความเสียใจของเธอนั้นนะคะ อยู่ได้เป็นเดือนๆ2 เดือนก็ไม่หายนะคะ เพราะว่าการสูญเสียหลักนะคะของครอบครัวไปครั้งนี้ทำให้เธอเคว้งคว้างนะคะ ถึงจะได้รับเงินประกันชีวิตและเงินของสามีจำนวนหนึ่ง แต่ไม่อาจทดแทนความเสียใจและการสูญเสียของเธอได้ แรกๆเธอก็ไปวัดนะคะทำบุญให้สามีทุกวันค่ะ ต่อมาอีกไม่นานนะคะ 2-3 เดือนต่อมาเธอก็เปิดร้านอาหารนะคะ ในอำเภอแห่งหนึ่ง ด้วยความที่เธอมีความรู้ติดตัวมาจากพ่อแม่นะคะ เพราะว่าพ่อแม่ของเธอเป็นคนขายอาหาร เธอก็มีฝีมือในการทำอาหารนะคะต่างๆ เธอทำอาหารอร่อยนะคะ ขายได้เป็นมืออาชีพเลยทีเดียวค่ะ ในขณะที่เธอครองตัวเป็นแม่ม่ายอยู่นั้นนะคะ ไม่เกิน 3 เดือนนะคะ ก็มีหนุ่มๆเข้ามารุมจีบเธอมากมาย มีทั้งหนุ่มเมียเผลอและก็เมียไม่เผลอและก็หนุ่มโสดนะคะ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่สนใจใครนะคะ แต่ว่าในที่สุดเธอก็เลือกคบหนุ่มคนหนึ่งนะคะ หนุ่มคนนั้นเป็นเด็กหน้าตาดีนะคะ แต่ก็ยังเด็กมาก อายุประมาณ 21 ปีค่ะ ส่วนตัวเธอก็ปาเข้าไปใกล้จะ 40 นะคะ เธออายุ 38 ปีแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าลูกของเธอจะเสียใจนะคะ เพราะว่าเธอไม่สนใจเท่าไหร่ค่ะ เธอก็พะเนาพะนอกับหนุ่มหน้าเด็กคนนั้นนะคะ หนุ่มคนนั้นก็เอาอกเอาใจค่ะ เพราะว่าเธอมีเงินนะคะ จันหอมเป็นคนมีเงินนะคะ ช่วงนั้นเพราะว่าสามีเพิ่งเสียชีวิต และเธอก็มีร้านอาหารที่ใหญ่โตพอสมควรค่ะ มีรถเก๋งขับนะคะ มีเงินใช้จ่ายอย่างสบายค่ะวันหนึ่งนะคะ ดิฉันนี่แหละก็เข้าไปที่ร้านของเธอนะคะ ก็เห็นเธออยู่กับหนุ่มของเธอนะคะกำลังนั่งรับประทานอาหารกันค่ะ ก็เลยถามไถ่นะคะ ก็เพราะเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ ก็ถามกันและหนุ่มของเขานั้นก็มองมาที่ดิฉันนะคะ เขาก็รู้สึกไม่พอใจ เราไม่ได้คิดอะไรค่ะว่าจะไปอุดหนุนเพื่อนว่าจะไปนั่งรับประทานอาหารที่ร้านเพื่อนสักหน่อย เพราะว่าช่วงนั้นนะคะ เราก็มีสามีอยู่แล้วค่ะ ก็แต่งงานกับผู้ชายอังกฤษแล้วนะคะ ตอนนั้นแต่ว่ายังรอวีซ่าอยู่ก็เลยไปรับประทานอาหารร้านเพื่อน ก็ถามว่ามีอะไรให้กินบ้างนะคะ เขาก็บอกว่าหมดแล้วทุกอย่างค่ะ แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะหมดค่ะ เพราะว่าก็มีอาหารอยู่เต็มตู้ <laughs> เขาไม่อยากทำให้เราค่ะ ก็เอามาให้ฟังเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าเขารักหลงเด็กผู้ชายคนนี้มากนะคะ ก็ไม่คิดอะไรก็คิดมากแม้แต่กับเพื่อนของตัวเองนะคะ ดิฉันก็เลยว่าโอเค ก็ไปหากินร้านอื่นค่ะ จากวันนั้นก็ไม่เคยแวะเวียนไปที่ร้านของเธออีกนะคะ เพราะว่าเธออาจจะไม่พอใจค่ะ เธอก็ใช้ชีวิตของเธอมากับเด็กผู้ชายคนนั้นนะคะ อีก 2-3 ปีต่อมาดิฉันก็ได้ยินข่าวว่าลูกสาวของเธอที่เริ่มจะเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็มีปัญหากับพ่อเลี้ยงค่ะ ก็คือไม่ถูกกันนั่นแหละค่ะ ลูกสาวไม่ยอมให้พ่อเลี้ยงมานอนที่บ้านนะคะ จันหอมต้องพาสามีไปนอนที่ร้านที่ทำอาหารขายนะคะ แล้วเด็กสองคนนั้นก็มีน้านะคะ มีน้าก็คือน้องสาวของสามีที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ มานอนเป็นเพื่อน ด้วยความสงสารหลานของตัวเองนะคะ แต่ว่าเด็กหญิงเริ่มจะใจแตกนะคะ หรือเธอจะทำประชดแม่ของเธอก็ไม่รู้นะคะ เธอเพิ่งอายุ 10 14 15 นะคะ แต่ก็เป็นสาวเกินตัว เธออาจจะทำประชดแม่ของเธอหรือยังไงเราก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเธอเริ่มคบหนุ่มนะคะ แล้วก็พาหนุ่มไปนอนที่รีสอร์ทโน้นรีสอร์ทนี้นะคะ มีคนเห็น ดูเหมือนว่าแม่ของเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เพราะว่าตัวเองทำตัวอย่างไม่ดีให้ลูกเห็น เมื่อจบม.3 นะคะ ลูกก็บอกว่า หนูไม่เรียนต่อไปแล้ว หนูจะออกจากโรงเรียน หนูจะไปอยู่กับแฟนนะ เขาบอกแม่เขาแบบนี้ค่ะ อ้าว แม่ก็บอกว่าแกจะไปยังไง ไปเป็นไปไม่ได้ แกยังไม่โต สองแม่ลูกพูดกันดังมากค่ะ ในร้านอาหารของตัวเองนั่นแหละ ประชาชนก็แอบไปได้ยินนะคะ สองแม่ลูกก็ทะเลาะกันนะคะ เพราะว่าแม่ไม่ยอม แต่ว่าลูกก็ไม่ยอมเหมือนกัน ลูกก็หนีตามไปผู้ชายไปนะคะ อายุของเธอก็น่าจะ 15 ปีเท่านั้นค่ะเวลานั้น ส่วนสามีของเธอก็เป็นนักเรียนด้วยกันนะคะ แล้วก็ออกจากโรงเรียนพร้อมกันเลยทีเดียว ในที่สุดก็ไปอาศัยพ่อแม่ของสามีอยู่นะคะ ส่วนน้องสาวของเธอนะสาวก็เลยรับไปเลี้ยงเองค่ะ เพราะว่าแม่ก็ไม่ค่อยสนใจอยู่กับแต่แฟนหนุ่มนะคะ สามีหนุ่ม กิเลสตัณหานั้นเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ ถ้าเราไม่รู้จักระงับจิตใจของตัวเองนะคะ ลูกสาวของจันหอมไปอยู่กับพ่อแม่ผัวนะคะ ก็ไม่ได้นานเพราะว่าเธอไม่รู้จักทำอะไร เพราะว่าเธอยังเด็กมากนั่นเอง เธอก็กลับมาอยู่บ้านนะคะ แล้วก็สามีก็ตามมานะคะ ก็อยู่ด้วยกันต่อสักพักนะคะ เพราะว่าสองคนก็ยังรักกันอยู่ ยังเด็กอยู่มากทั้งคู่ค่ะ อีกไม่นานนะคะ ลูกสาวของจันหอมก็หนีออกจากบ้าน หนีจากผู้ชายคนนั้นที่เป็นสามีของเธอนะคะ แม่ของเธอก็ตามหาเธออยู่พักหนึ่งนะคะ และก็ทราบข่าวว่าเธอไปอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ไปทำงานดริงก์และเธอก็เลิกตามลูกในที่สุดนะคะ ก็ปล่อยลูกไปตามทางชีวิตของลูก เนื่องจากคนที่เธอห่วงที่สุดก็คือผัวหนุ่มของเธอนั่นเองนะคะ หลังๆมาเขาก็เริ่มจะออกลายนะคะ ก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อเธอ ทำให้เธอกลุ้มใจนะคะ แล้วก็ตามเขามากขึ้น ใช้เวลาตามผัวหนุ่มนะคะ ในที่สุดร้านอาหารของเธอก็ไม่ค่อยมีคนดูแลนะคะ ให้คนอื่นดูแลมันก็ไม่เหมือนเธอ ก็ปิดปิดเปิดเปิดร้านในที่สุดก็เจ๊งเลยค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะสาเหตุใดนะคะ หนุ่มคนนั้นก็อันตรธานหายไปจากชีวิตเธอ ก็อยู่กันมาตั้งหลายปีนะคะ 3-4 ปีเห็นจะได้ ตอนนี้เธออายุเยอะขึ้นนะคะ 40 กว่าปีแล้วตอนนี้ ก็ไม่ได้สวยเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเธอปล่อยให้ตัวเองอ้วนนั่นเอง เธอเสียใจอยู่พักใหญ่นะคะ แล้วก็เธอก็มีสามีอีกคนหนึ่งค่ะ สามีคนนี้ของเธอก็เด็กอีกเหมือนเดิมนะคะ อายุน้อยกว่าเธอ 10 ปี ก็เป็นช่างทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ จันหอมก็ใช้ชีวิตกับผู้ชายคนใหม่ ด้วยหลักทรัพย์ของเธอที่ยังพอมีอยู่ ก็ได้ทำเรื่องกู้ยืมเงินจากธนาคารนะคะ มาลงทุนเปิดร้านอาหารอีกครั้งหนึ่ง สามีของเธอก็มาช่วยด้วยดีนะคะ แรกๆก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เธอก็เปิดร้านอาหารใหม่นะคะ ด้วยฝีมือที่เธอมีอยู่แล้วนะคะ ก็ทำให้เธอมีลูกค้า เธอก็มีลูกค้ามาตลอดนะคะ เพราะว่าเธอเป็นคนทำอาหารเก่งนะคะ แล้วก็พูดจาดี ไม่ทราบว่าทำไมชีวิตของเธอถึงต้องเป็นแบบนี้นะคะ คือครอบครัวแตกแยกแล้วเธอก็ไปมีสามีใหม่แต่ละคนก็มีแต่เด็ก และสามีคนนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่นานค่ะ แค่เพียง1 ปีกว่าๆเขาก็เลิกกันอีกแล้ว ก็ดิฉันก็ได้ข่าวของเธอเรื่อยๆนะคะ เธอตัดสินใจปิดร้านอาหารแล้วก็หนีไปอยู่ที่เมืองท่องเที่ยวทางภาคใต้ของเมืองไทยค่ะ เธอใช้ชีวิตกินเด็กไปเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่มีเป็นตัวตนนะคะ เวลาเธอกลับมาเยี่ยมบ้าน เธอก็จะเปลี่ยนเด็กหน้าหล่อๆมากับเธอทุกครั้งนะคะ โดยไม่แคร์สายตาของใครค่ะ เธอเดินทางไปภาคใต้นะคะ เธอก็เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเธอมีสามีฝรั่งอยู่ที่ทางภาคใต้นะคะ 6 เดือนเขาก็จะมาเมืองไทยครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ส่งเสียเงินให้เธอ และเธอก็ใช้เงินของเขาไปบำเรอเด็กค่ะ แต่ก็อีกอย่างว่านะคะไม่นานนะคะ ดิฉันก็ได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ได้แซวเขาไปว่าโอ้โห มีเด็กเยอะจังเลยเนาะ เขายิ้มแย้มตอบว่านะคะ กินเด็กนี่แหละสดชื่น ไม่แก่ เธอจะลองดูไหมล่ะ เขาถามดิฉันนะคะ ดิฉันบอกว่าโอ้โน ดิฉันไม่ชอบเด็กค่ะ ค่ะนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอกันนะคะ ต่อมาอีกไม่นานก็ได้ข่าวเธอนะคะ เธอเลิกกับฝรั่งแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน เพราะว่าฝรั่งจับได้นะคะว่าเธอมีเด็ก เธอไม่ซื่อสัตย์กับเขา เขาก็ตัดสินใจเลิกนะคะ ฝรั่งก็ไม่ได้โง่ เขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเธอด้วย จะเลิกกันก็เลิกง่ายๆนะคะ เขาไม่ส่งเสียเธออีกต่อไป จันหอมก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านอีกเหมือนเดิมค่ะ ส่วนลูกสาวของเธอก็ไปเป็นสาวนั่งดริงก์อยู่ในบาร์นะคะ อยู่ต่อมาก็ไปอยู่ทางภาคใต้นะคะ ก็ไปเป็นผู้หญิงขายตัวนะคะ ก็น่าสงสารค่ะชีวิตของลูกที่ต้องมีแม่แบบนี้นะคะ ลูกอาจจะเอาเยี่ยงอย่างนะคะ แล้วก็ทำประชดพ่อแม่นะคะ พ่อเสียไปแล้วแม่ก็เป็นแบบนี้ ส่วนลูกคนเล็กของเธอนะคะ ก็ยังดีหน่อยที่น้าสาวรับไปเลี้ยงค่ะ แต่ก็ยังสงสารความรู้สึกนะคะ ที่แม่ของเธอประพฤติตัวแบบนี้ ทั้งที่เธอก็อายุมากขึ้นมากขึ้น เธอคงจะได้รับความอับอายนะคะ เพราะสังคมบ้านนอกมันแคบนะคะ เดินไปทางไหนก็มีแต่คนถามเรื่องแม่ ค่ะไม่น่าเชื่อนะคะ ชีวิตของจันหอม ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่มีความเพียบพร้อมในการเป็นแม่บ้านแม่เรือนในขณะที่สามีของเธอยังมีชีวิตอยู่ ได้กลายเป็นผู้หญิงแบบนี้ไปเสียแล้ว ทุกวันนี้ชีวิตของเธอก็อยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่ง ลูกๆก็ไม่ได้มาสนใจกับชีวิตของเธออีกต่อไป ผู้ชายคนนี้ก็อายุอ่อนกว่าเธออีกเช่นเคยนะคะ ก็หวังว่าเธอจะใช้ชีวิตในบั้นปลายของเธอกับผู้ชายคนนี้ ถ้าเธอรู้จักคิดและรู้จักพอค่ะ เพราะผู้ชายส่วนมากก็เข้ามาแล้วก็หลอกล่อนะคะ หลอกเอาเงินเธอไปแล้วก็ทิ้งเธอไปทุกๆคน ไม่ได้ประจานเธอว่าเธอเลวนะคะ แต่เรื่องนี้คนในหมู่บ้านก็รู้กันทั่วค่ะ เราเป็นเพื่อนกันค่ะ และเราก็มีชีวิตที่คล้ายๆกันนะคะ คล้ายกันคือช่วงเวลาที่เราไม่มีสามีเราก็มีลูกติดเหมือนกัน2คนค่ะ เธอยังโชคดีกว่านะคะที่สามีทิ้งเงินประกันและก็เงินมรดกไว้ให้อีกตั้งมากมาย และเธอก็ยังมีวิชาชีพติดตัวคือการทำอาหารนะคะ ส่วนดิฉันเองไม่เคยทำอะไรเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรติดตัวนะคะ เลิกสามีก็มีลูกติดมา2คนแค่นั้นค่ะ ก็จะชี้แนะให้เห็นว่านะคะ การเลือกทางเดินก็สำคัญนะคะ เลือกทางให้กับชีวิต ทำให้ชีวิตดีขึ้นดีกว่าทำให้ชีวิตตกต่ำลงนะคะ ค่ะ ก็ขอฝากไว้เป็นข้อคิดดีๆนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ